สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำผ้าคลุมไหล่อีกตัวหนึ่งค่ะ อีกผืนหนึ่งค่ะ ทีนี้อันนี้ต่อเนื่องมาจากลายที่แล้วเนาะ ลายที่แล้วเนี่ยจะเป็นเอ่อ เอ่อ เป็นด้านในของของของลายนี้ แต่ว่าลายนี้ถักดอกขึ้นมาโผล่ขึ้นมาอีกนิดนึง ก็ต่อดอกทำทำระบายฟุ้งฟิ้งเหมือนกันค่ะ อันนี้เห็นแล้วสวยดี แบบได้มาจากแฟชั่นเพลเยอร์นะคะเพื่อนเข้าไปดูก็ได้ อันนี้เขาจะมีแบบทางทาง YouTube อะค่ะ ก็จะเป็นแบบโครเชต์สวยๆทั้งนั้นเลย บุภาก็จะไปเอาของเขามา แต่ว่าเขาไม่ได้สอนวิธีทำนะ วิธีทำ แต่ว่าจะมีแบบ แบบเสื้อสวยๆ แบบผ้าพันคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ตอนนี้บุภาเลือกมาให้ดูเอาไว้ เริ่มจะหนาวแล้วเนาะ ไว้เป็นทางเลือก อ่า จะได้ถักได้ เดี๋ยวมาเริ่มมาลายกันค่ะ ตัวนี้จะผืนใหญ่หน่อยนะ ตัวนี้จากจากผืนที่แล้วค่ะ ลายนี้นะ แต่ว่าอยู่ขึ้นอยู่กับไหมที่เราที่เราจะใช้นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ว่าเราจะใช้ไหมแบบไหน เพื่อนแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ไม่มี pattern ค่ะ ไม่มี pattern นะ อืม ค้างไว้ให้นิดนึง ทีนี้ว่าผ้าคลุมไหล่อะค่ะ เวลาเราไปทำงานไปอะไรเนี่ยนะคะ ไปนั่งประชุมประชุมนะ มีผ้าคลุมไหล่นิดนึง เพราะบางทีแอร์เย็น อากาศเย็นๆทำให้เราไม่สบายได้ ก็ทำติดไว้ไม่ยาก มือใหม่ก็ถักได้นะคะ ตัวนี้นะ อืม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันค่ะ อันนี้บุปผาถัก ใช้ไหม อันนี้ไหมของวีนัสนะคะ ไหมของวีนัส ตัวนี้รีดแล้ว รีดจากด้านหลังอย่างเดียว รีดจากด้านหลัง มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะ อันนี้ไหมจะไม่เป็น ไม่เป็น ไม่เป็นมัน ไม่เป็นมันวาว แต่ถ้าผ้าคลุมไหล่แนะนำให้เป็น ให้เป็นมันๆแบบนี้นะคะ ไหมแบบนี้นะ แต่ด้วยอันนี้เส้นใหญ่เนี่ยค่ะ ให้เป็นแบบนี้ ถ้าผ้าคลุมไหล่นะ มันจะสวยกว่า ถ้าแบบนี้มันจะเป็น อันนี้ถักเสื้อ ตอนนี้นะ ถักเสื้อถักอะไร แต่ว่าก็ถักได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้า ถ้าความ ความฟุ้งฟิ้งมันจะอันนี้มากกว่า อืม แต่ตอนนี้รีด พอรีดแล้วเนี่ยค่ะ มันก็จะเรียบ รีดด้านนี้ด้านเดียว รีดด้านนี้ด้านเดียวนะคะ ก็จะเรียบออกมาเป็นอย่างนี้ มันจะเหมือนสองชั้นค่ะ จะเหมือนสองชั้น อันนี้เรียดรีดแบนแต่แต่นิดนึง <laughs> คือ คือของเขาเนี่ย ถ้าเป็นเตารีด ไอ้ที่แบบพ่นนะคะ จะสวย มันจะเห็น จะเห็นลาย แต่อันนี้ของบุพาเป็นเตารีดไอ้น้ำนะ ก็จะแบนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ อันนี้ไหมมันจะเส้นใหญ่หน่อย ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ ส่วนตอนนี้ ไหมเส้นเล็ก อ่า เดี๋ยวบุพาจะมาถัก ให้ดูลายนะคะ ดูลายนะ อืม แล้วก็ดูวิธีต่อต่อเริ่มแรกนะเนี่ยค่ะ ก็สวยอยู่นะก็สวยอยู่ ลายนี้ออกมาสวยนะคะ เนี่ยเอาสีชมพูแล้วกันเนาะ สีชมพูน่าจะ ดูโดดเด่นกว่าอันนี้เป็นของวีนัสนะคะเป็นไหมของวีนัสนะเนี่ยค่ะก็สวยนะ คือถ้าถ้าต่างจังหวัดค่ะวีนัสมันจะหาง่ายมันจะมีตามร้านขายอะไรเนี่ยทั่วไปจะหาได้ง่าย แต่ว่าในกรุงเทพเนี่ยหายากมากเลย <laughs> ของวี ต้องสั่งออนไลน์ทีนี้สั่งออนไลน์เนี่ยมันก็ไม่เหมือนเห็นด้วยตัวเองเนาะเห็นสีอะ ถ้าเห็นสีเนี่ยมันแบบโอเคไงเห็นที่ร้านอะ ตอนนี้บุภาจะจะถัก ลายนี้นะคะ นี่นะ อันนี้บุภาจะใช้เข็มเบอร์สามนะคะเบอร์สามเดี๋ยวนะ เอาเบอร์นี้ก็ได้เบอร์หนึ่งจุดสามอ่ะเบอร์หนึ่งจุดสามเพื่อความเพื่อความเรียบนะเบอร์หนึ่งจุดสาม ปรับกล้องนิดนึง เอามาจะได้ถักทันใช้เนาะอืมเดี๋ยวหน้าหนาวจะมาแล้ว <laughs> อันนี้โซ่ห้านะคะโซ่ห้าโซ่ห้าขึ้นต้น แล้วก็ชน ไอ้โผล่มันนี่เราก็ม้วนกลับมาเนี่ยค่ะเดี๋ยวพอพอเราถักมันก็จะปิดปิดไป สามสี่ห้าโซ่หกนะคะอันแรกเนี่ยเอาโซ่หก พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ดึงสองจังหวะ เพื่อให้มันเป็นเกลียวแน่น โซ่สาม ทั้งหมดหลักในในในห่วงวงกลมนี้นะคะจะต้องได้แปดหลักนะจะต้องได้แปดหลัก นะคะต้องได้แปดหลัก ลายนี้ไม่ยากค่ะแต่เป็นลายที่ซ้อนกันขึ้นมาแต่วิธีทำเนี่ยบุภาไม่แน่ใจว่าเขาทำแบบนี้ไหมแต่บุภาทำออกมา มันได้แบบเนี้ย <laughs> คือเหมือนเห็นมีคลิปมีสอนอยู่ค่ะแต่ว่าไม่ได้ดูพอดีเห็นในแบบเขาสวยก็เลยเออ ก็เลยเอามาลองทำดูแต่ว่าทำออกมาแล้วมันมันก็ได้เหมือนเหมือนกัน แต่วิธีนี้ไม่แน่ใจว่าทำถูกไหมอืม ที่ดอกมันซ้อนขึ้นมาเนี่ยค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งดึงสองจังหวะนะคะโซ่ระหว่างสามโซ่ แล้วก็ หลักในช่องนี้ต้องได้แปดหลักนะคะแปดหลักอันนี้จะเป็นสี่มุมนะ ผ้าคลุมไหล่ต้องเป็นสี่มุมนะคะไม่งั้นมันมุมด้านข้างมันเพราะมันจะต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะ ถ้าไม่สี่มุมอะค่ะมันจะลงเป็นรูปสามเหลี่ยมไม่ได้เวลาเราต่อออกไปอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครบแปดแล้ว นี่นะคะ คือถ้าเข็มเข็มถักหัวเล็กค่ะมันจะดึงดึงแล้วมันจะเรียบมันจะแบบ ไม่โป่งตรงรอยต่ออย่างเงี้ยค่ะ แปด จัดมานิดนึง แล้วพอพอรอบนี้นะคะ รอบนี้โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า โซ่ห้าปักลง อันนี้เพื่อที่จะทำลองลองดอกมันนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้บุภาไม่ได้ทำดอกลอยนะ ถ้าทำดอกลอยเดี๋ยวเดี๋ยวบุภาจะทำให้ดูอีกดอกหนึ่ง แบบดอกลอย ให้เลือก สี่ห้า ว่าเพื่อนจะเอาแบบไหน หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าโซ่ห้านะคะ ถ้าเก็บหัวเล็กปักมันจะปักง่ายนะเก็บหัวเล็ก ปักลง นี่นะก็จะได้เป็นลักษณะนี้ พอมารอบนี้ เราจะต้องทำกลีบดอกใช่ไหมคะพันหัวเข็มนะคะพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง หลักที่หนึ่ง ดึงเลยนี่นะคะหลักที่หนึ่งหลักที่สอง หลักที่สอง ดึงสองจังหวะพันหัวเข็มนะคะดึงสองจังหวะ หลักที่สาม ดึงสองจังหวะ ให้มันสูงหน่อยเห็นไหมคะสูงต่ำนะ หลักที่สี่ ดึงสองจังหวะ หลักที่ห้า หลักที่ห้าจะเตี้ยลงแล้วนะคะจังหวะเดียว แล้วก็ นี่นะคะเสียบ มันจะมีตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะเสียบเข้าไป นี่นะ นี่กลีบที่หนึ่ง แล้วก็ถักอย่างเงี้ยค่ะวนรอบ หลักแรกพันหัวเข็ม เตี้ยหน่อยแล้วก็ดึงเลย หลักที่สองดึงสองจังหวะอันนี้ภูผาเรียกดึงสองจังหวะ หลักที่สาม ดึงสองจังหวะ หลักที่สี่ ดึงสองจังหวะ หลักที่ห้า ดึงจังหวะเดียว แล้วก็สอดเข้าไปนี้เข็มนะคะ ดึง อย่างเงี้ยค่ะ ทำจนวนรอบ ตามไปเรื่อยๆอันนี้ก็ดูไปนะคะ ในค่ะนั่งเพลินๆดูทีวีไปเราก็นั่งควักนั่งอะไรไปแต่นี้สั่งทางเน็ตได้นะคะบางทีบางเจ้าเขาก็ขายถูกนะแต่สั่งไม่ทัน <laughs> บางเจ้าขายไหมถูกนะ สิบยี่สิบบาทอีถูกๆอะค่ะเอามาถักก็ได้อืม คือถักออกมาแล้วสวยหมดแล้วค่ะ เพราะผ้าคลุมไหล่เรามีใส่เสื้อผ้านะก็ไม่ต้องไม่ต้องกังวลว่ามันจะแพ้จะคันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่เหมือนเสื้อ ถ้าเสื้อเนี่ยเราอาจจะเลือกไหมเพราะมันมันสัมผัสกับผิวเราแต่ผ้าคลุมไหล่เนี่ยมันมันเรามีเสื้อใส่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไหมทั่วไปได้ แต่ไหมวีนัสเนี่ยมันก็ราคาไม่แพงนะแล้วก็มันโอเคสีสันสวยงาม ก็คุณภาพ ก็พอพอได้ คือไหมเขาสีสวยนะของวีนัสนะวีนัสนี่ดังมากวีนัสนี่ตั้งแต่บุพาเริ่ม เริ่มเป็นเด็กหัดถักก็รู้จักไหมวีนัส แต่บางทีไหมของต่างประเทศมันแพงค่ะมันแพง อันนั้นเหมาะสำหรับคนที่เขามีสตังค์เนาะอืมเพราะม้วนหนึ่งบางทีหลายร้อยอะ หลายร้อย บางทีเราก็ มันถักหลายม้วนอย่างเงี้ยค่ะมันจะลงทุนมากไปเพราะเราก็คงไม่ถักชิ้นเดียวถูกไหม เราก็ต้องถักหลายอย่าง อืม บุผาหมดค่าไหมน่าจะโอ้ตั้งแต่ถักมานี่ <laughs> เป็นแสนแล้วมั้ง ไหมบางอย่างไอ้เนี่ยสีฟ้าเนี่ยแพงนะคะเนี่ยตัวสีฟ้าเนี่ย ไหมดี แต่ น่าจะไปน่าจะเป็นไหมนกกระยาง ตัวสีฟ้ามันมีน้ำหนักนกกระยางเขาจะไม่ไม่ถูกนะเอาคุยเพลิน หลักนี้ ทำไมนกกระยางนี่มันจะไม่ผิดหวัง คือก็เลือกเอานะคะไหม อุปาสั่งไหมเยื่อเยื่อไผ่มาอยู่เจ้าหนึ่ง นิ่มนิ่มนิ่มมากเลยอะถักนี่ต้องคอยแบบอันนี้เลย ต้องคอย ประคับประคอง <laughs> มันนิ่มมากแล้วมันถักยาก แต่แต่ไหมมันนิ่มมันเหมาะที่แบบเวลาใส่พวกแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้นะดูตามมือไปนะคะเพราะมันต้องถักวนรอบนะ เก็บดอกอันนี้ถ้ารีดแล้วก็จะสวยนะคะเหมือนตัวอย่างนะคะรีดด้านหลังนะอย่ารีดด้านหน้านะรีดด้านหน้าแบนแต่แต่นะ <laughs> ให้รีดจากข้างหลังด้านเดียวค่ะ แล้ว พวกถักพวกเนี้ยเรารีดครั้งเดียวค่ะ รีดครั้งเดียวก่อนซักหลังจากนั้นเราไม่รีดอีกนะ <laughs> ใช้ตลอดไปไม่ต้องรีดอีก อันนี้คือข้อดีของโครเชต์ค่ะเรารีดครั้งเดียว อ่ะรอบนี้เสร็จแล้วนะนี่นะคะก็ออกมาเป็นแบบนี้ ทีนี้มันก็จะมี ด้านหลัง พลิกมันมานิดนึงนี่นะคะเกี่ยวลง อันนี้มันเป็นดอกลอยใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาถักต่อโซ่สาม ที่เราทำโซ่พันหัวเข็มนะคะ ดึงสองจังหวะ อันนี้ใต้ดอก ทั้งหมดสี่หลักลงในห่วง สี่หลักนะคะ ลงในห่วงนะ ใต้ดอกนะ ใต้ใต้กลีบดอกค่ะ มันจะเป็นซ้อนอยู่ โซ่สอง อันนี้โซ่ระหว่าง นะคะ นี่นะ ที่เราทำโซ่ไว้ นะคะ เป็นสี่ เป็นสี่หลักนะคะ สี่หลักนะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง คอหนึ่งคอ บุปผาจะใช้คำว่า เอ่อ ที่เข้าใจจะไม่ใช้ภาษาของโครเชต์นะคะ คือบางทีก็ก็ไม่รู้ด้วยแหละ <laughs> ก็เป็นว่าเนี่ยพันหัวเข็มนะคะ นี่พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปักลง อันนี้ดึงหนึ่งจังหวะ อันนี้ดึงสองจังหวะที่บุปผาเรียกอะค่ะ สองจังหวะนะ โซ่สอง คือถ้าดึงสองจังหวะอย่างเงี้ยค่ะ หลักมันก็จะยาวนิดนึง อ่า แล้วมันก็จะเป็นเกลียว เป็นเกลียวไม่แตก ถ้าดึงสองจังหวะอย่างนี้นะคะ บางครั้งก็ทำเร็วไม่ได้นะคะ มัน มันต้องดูที่แบบด้วยนะ อืม อันนี้โซ่สอง ไหมของวินัทเขาจะดูแข็งๆหน่อยนะคะ เขาจะไม่ ไม่นุ่มนิ่มนะ ไม่ ไม่นุ่มนะ แต่พอรีดออกมาเนี่ยมันจะเป็นแผ่นสวย มันจะอยู่ทรง อยู่ทรงแบบมันนะคะ มันจะอยู่ทรง นะคะ แต่ถ้าเป็นไหมของนกกระยางอ่ะ มันจะทิ้ง ถ้าผ้าคลุมไหล่อะค่ะ คือถ้าเนื้อ เนื้อไหมทิ้งๆเงี้ยค่ะ ถักอะไรก็สวยนะ แต่ไอ้พวกไหมทิ้งๆเนี่ยจะมีราคาจะค่อนข้างแพง ก็เอาที่ผู้ชมสะดวกแล้วกันค่ะ ว่าจะสะดวกไหมแบบไหนเนาะ แต่ว่าพวกนี้มันใช้งานได้นานค่ะ ใช้ได้หลายปี ก็บุปผาก็ถักกองไว้ค่ะ เอาไว้ขายตอนที่บุปผาเกษียณ ซึ่งบุปผาก็อีกเหลือเวลาทำงานอีกไม่กี่ปีค่ะ ตอนนี้ก็ถักกองกองกองไว้ <laughs> ก็เดี๋ยวพอถึงเวลาเราก็ไปขายใน Lazada ขายในอะไรของเราเนี่ย ในเว็บอะ หลายคนเดี๋ยวนี้เขามาไลฟ์ขายนะไลฟ์สดขายนะเขาก็ขายดีนะที่ไลฟ์สดขาย ขายสินค้าขายเสื้อผ้าขายอะไร คือถ้าขายอย่างเงี้ยค่ะมันมันต้นทุนอย่างอื่นมันน้อยอืม มันจะทำให้เราแบบเราไม่ต้องมีหน้าร้านนะ อืมเพราะบางทีเดี๋ยวนี้คนก็ซื้อทางออนไลน์ เขาก็เขาก็ไว้ใจอยู่ก็หลายอย่างเราสั่งเราก็สั่งออนไลน์นะจะขายดีอยู่นะ มันจะมันจะขายได้เยอะได้ปริมาณเยอะมันก็ ทำให้เราไม่ต้องไปบวกอะไรแพงมากไม่ต้องจ้างพนักงานขายไม่ต้องเช่าร้านไม่ต้องอะไร ขายก็ขายได้ถูกลง กำไรเท่ากันค่ะแต่ว่าขายได้ถูกลงผู้บริโภคก็ได้ซื้อของมากขึ้นนี่นะคะ รอบนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะต้องแบบแบบอืมนะคะจะเป็นชั้นแบบนี้ พอรอบต่อไป นี่นะคะก็ถักต่อมา โซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ดึงสองจังหวะ ดึงสองจังหวะนะคะนี่นะคะ ปักลงในหลักแต่ละหลัก ทีนี้มันจะต้องมาทำเป็นมุมนะ มันจะสี่มุมนะคะสี่มุมตรงสี่มุมตรงเนี้ย โซ่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบโซ่สิบนะคะ แล้วก็มาปัก มุมที่เราจะไปต่อไปต่อดอก อันนี้จะเป็นลายห่างๆก็จะสวยนะคะสวยคลุมไหล่นะลายห่างสวย ต่างประเทศอะเขาคลุมไหล่คลุมอะไรเขาจะมีถักนะดูหนังคาวบอยอย่างเงี้ย เขาจะคลุมไหล่ ตรงนี้นะคะพอตรงนี้โซ่สิบแล้วใช่ไหมตรงนี้โซ่ห้า โซ่ห้าบางทีก็นับลืมก็มี <laughs> ไม่ได้นับ นี่นะ ถ้ามันแตกก็ถอยนิดนึง ถ้าไหมมันแตก ถามว่าอันนี้ใช้ไหมซัมเมอร์ถักได้ไหมถักได้ค่ะ ตามความพอใจเลยค่ะจะใช้ไหมอะไรนะ ไหมซัมเมอร์มันก็จะ มันก็จะสวยของมัน ทุกอย่างสวยหมดแล้วค่ะออกมาเป็นผืนถัก ของงานฝีมือ พอตรงนี้เสร็จใช่ไหมคะอันนี้ก็โซ่สิบ ทีนี้เอ่อ ของหมูผามันจะต้องไปต่อ อันนี้สองดอกนี่ต่อแล้วทีนี้จะต่อมาให้มันเป็นสามเหลี่ยม เราจะต้องมาต่อมุมนี้นะ มุมนี้ เพื่อที่จะได้เป็นสามเหลี่ยม ตรงชายมันโซ่ห้า นี่นะคะ ต่อตรงนี้ สองสามสี่ห้า เนี่ยค่อยๆทำ ถักโครเชต์ใจร้อนไม่ได้ค่ะ บุผาเนี่ยเป็นคนพื้นฐานใจร้อนมาก แต่มาได้โครเชต์นี่ก็เย็นลง แล้วเรื่อง ชาวบ้านนี่ก็จะไม่ไปสนใจเรื่องชาวบ้าน <laughs> คือบางทีมันเหมือนจะมีเรื่องเครียดแต่เราเราจะไม่ ไปยุ่งเกี่ยวกับใคร เพราะไม่มีเวลายุ่งเกี่ยวกับใครนะ เราก็จะยุ่งเกี่ยวแต่โครเชต์ของเราอะค่ะ แล้วก็ อะไรที่มันเรื่องเครียดเรื่องอะไร เราก็ไม่ไปใส่ไม่ไปใส่ใจมันอะเพราะเราใส่ใจตรงนี้แทน อืม วัดวัดบุผาก็ไม่ค่อยได้ไปนะ ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ไปทำบุญหรอก เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ไปไหนอะอืม เดี๋ยวนี้เดินท่องเดินห้างไปท่องไปเที่ยวก็ไม่อยากไป คือกลายเป็น อันนี้ไปเลย วันๆก็อยู่กับโครเชต์นะคะ พอตรงมุมนี้ต่อเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็โซ่ห้า ต่อ ตรงนี้มันจะต่อมาไว้แล้วสองอันใช่ไหม ต่ออันที่สาม เกี่ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้บุผาจะไม่ไปเร็วมากนะคะ อันนี้นะ ค่อยๆไป เพราะว่าลายมันน้อย บางทีถ้าลายมันยาวๆเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ เห็นว่าถักไวเกินไป รู้สึกถักไวอยู่ คือถ้าไม่ถักไวแบบนั้นค่ะ เวลามันจะนานมาก ก็จะทำให้คนดูนี่น่าเบื่อนะ อืม บอกฉันไม่ดูแล้วอะไรอย่างนี้ แต่ของบุผานี่ไม่ดูถักไม่เป็นนะ <laughs> แนะนำให้ดูคลิปจนจบนะคะ ถึงจะถักได้ คนที่ไม่เป็นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้านะคะ แล้วก็ถักต่อ ถักต่อให้มันครบจนรอบนะ จนรอบ จนวนรอบ ตัดต้นไม้ออกโล่งมากเลย ก็เสียดายอยู่ มันไปละสายฟงสายไฟ ไป คืออยู่ อยู่บ้านหมู่บ้านนะคะ ไม่ค่อยดีอย่าง คือต้นไม้เราไม่มีอิสระ <laughs> มันก็จะไปละลานข้างบ้าน ก็ต้องตัด หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถ้าเป็นอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย เราปลูก เราปลูกในพื้นที่เราเลยนะ เออ สายไฟเข้าบ้านเราก็ตัดแค่ตรงนั้น มันไม่ต้องอะไร แต่เมืองกรุงนี่ไม่ได้ค่ะ ใบไม้ร่วงไปนี่ก็เคืองกันแล้ว มันก็เป็นอะไรที่แบบ เขาชอบอยู่กันแบบไม่มีต้นไม้ แต่บุผาว่ามันเย็นดีนะ ต้นไม้ อันนี้โซ่ห้า โซ่ห้า ชน เกี่ยว ตัดไหม แต่ผ้าคลุมไหล่แนะนำไอ้ที่เป็นเป็นเป็นขนขนเป็นเป็นอะไรนะฟูฟูอะค่ะไหมฟูอะมันจะสวยนะ ไหมฟูพวกผ้าพันคอพวกอะไรถ้าเราไม่แพ้นะ ไหมฟูฟูเนี่ยมันจะสวยค่ะ ทำผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอ แต่ถ้าถักเสื้อในต้องไหมที่เป็นแบบเส้นแบบนี้ นะคะเราก็เก็บ คือ ก็ ถักไปเก็บไปค่ะ ทำให้เรียบร้อยไปเลย นี่นะคะ นี่นะเห็นไหมเป็นสามเหลี่ยมพอดอกต่อไปเราก็มาต่อนี่แล้วก็ต่อออกข้างต่อออกข้างต่อออกฝั่งนี้ต่อออกฝั่งนี้ ต่อดอกมันก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมเราต้องต่อสองดอกนี้ก่อน ตอนแรกทำอยู่ตั้งนานทำไมมันไม่เป็นสามเหลี่ยม คือบางทีก็งงอืมงงนิดนึง เวลาจะรีด ดึงกลีบมันอย่างนี้ก่อนนะคะดึงกลีบมันอย่างนี้ก่อนนะแล้วก็วางแล้วก็วางทาบแล้วก็มารีดฝั่งนี้รีดฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะคะจะรีดฝั่งนี้นะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นดอกลอย คือถ้ารีดไม่ไม่เรียบมากมันก็จะลอยเห็นชัดอยู่นี่นะคะเนี่ย เห็นนะ เห็นไหมคะ ก็จะต่อมาเป็นสามเหลี่ยมทีนี้เราก็ต่อ เราก็ต่อออกด้านนี้ ออกด้านนี้เวลาทำชายทำชายแบบนี้นะคะเราก็ตัดไหมเนี่ยทำชายแบบนี้ก็ตัดไหม ตัดไหมเอามาผูกมาผูกด้านด้านข้างตรงชายนี่นะคะ ถ้าตอนนี้เรารีดเรารีดไม่เรียบมากมันก็จะ ลอยอย่างเงี้ยค่ะลอยอย่างเงี้ยก็สวยนะก็ มันก็จะลอยลอยอยู่แต่อันนี้รีดเรียบไปนิดนึงอืม ทั้งที่รีดด้านหลังนะแต่มันดูภาพรวมก็จะสวยนะคะอันนี้อันนี้มันมันยังไม่ ไม่ครบหลายดอกนะถ้าทำหลายดอกก็จะสวยอืม เนี่ยขนาดไหมไม่ฟุ้งฟิง ถ้าแบบนี้ไหมเป็นมันกระทบแสงไฟมันจะมันจะเป็นมันวาวอันเนี้ยอันนี้ก็เรียบเนี่ยค่ะ เป็นคนๆเนี่ยนะให้ดูใกล้ๆเนี่ย ไหมเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย ไหมอย่างเงี้ยถักผ้าถักผ้าพันคอ สังเกตเนื้อไหมไหมคะเนี่ยค่ะไหมแบบเนี้ยถักผ้า ผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอนะแต่มันจะคันนะบุผาแพ้ไม่ได้อืมบุผาแบบนี้ยังพอได้ ก็เอาที่เราไม่แพ้เนาะ ที่เราไม่แพ้ อันนี้ถ้าไหมเส้นใหญ่ก็สวยนะไหมเส้นใหญ่ก็ถักได้ไวนะคะเส้นใหญ่ แต่ตัวเนี้ย อันนี้เขาเส้นเล็ก ตอนนี้เส้นเขาไม่ใหญ่มากเนี่ยไม่ใหญ่ ก็ก็ คือก็โอเคพอคุมแล้วก็สวย นี่นะคะสวยนะ พอดีของบุภาสีมันชมพูไล่ๆกันถ้าถักเป็นผืนก็น่าจะเป็นสีสีชมพูไล่ระดับกันนะ <laughs> เพราะเพราะไหมซื้อมาตอนนั้นจะถักขาสีซื้อมาอย่างละม้วนอืม เนี่ยค่ะสวยดี ทีนี้พอพอเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะเพื่อนก็น่าจะทำได้เนาะทำได้อยู่ บุภามีคลิปที่เป็นผ้าคลุมไหล่อยู่นะอืม ตรงแต่งตรงตรงด้านนี้ค่ะจะทำเป็นปกเป็นคอก็ได้เพราะเวลาเรา ผ้าคลุมไหล่ เวลาเราคลุมใช่ไหมคะ เราก็พับเป็นปกได้ อย่างนี้ เราพับเป็นปกอืม อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะ ทำผูกก็ได้ค่ะทำผูก แต่งตรงตรง ตรงด้านคอมันนะคะ แล้วก็ทำเชือกไว้ผูกก็ได้ ก็จะสวย นี่นะ หาเข็มกัดตัวใหญ่ๆสวยๆก็ได้ก็แล้วแต่เราเนาะ แล้วแต่เราจะประยุกต์เอา ประยุกต์ไอ้ตัวตัวนี้เอาแต่ถักให้ได้เป็นผืนก่อนถักไม่ยากหรอกค่ะ ก็ไหมอยู่ประมาณถ้ารวมชายก็เตรียมสักสี่ม้วนแล้วกันถ้าเตรียมรวมชายนะเตรียมสักสี่ม้วนอืม สีชมพูนี่ก็สวยมากเลยก็ซื้อแต่สีชมพู เพราะในแบบนี้สีเขา มันเหมือนม่วงอ่อนนะเหมือนม่วงอ่อนๆม่วงอ่อนๆก็สวยดีค่ะนะคะ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งนะลองถักกันดูค่ะ น่าจะไม่ ไม่นานเนาะ <laughs> ถักน่าจะได้เรื่อยๆเพราะนั่งดูทีวีไปก็ถักไปถักไปมันถักไม่ยากค่ะลายนี้ถักไม่ยาก เออลองทำดูนะคะฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะรีบถักนะจะได้ คุมไหล่สวยๆค่ะสวัสดีค่ะ